ละพื้นที่เผชิญปัญหาแตกต่างกันนะคะและอีกพื้นที่หนึ่งที่เขาพยายามรวบรวมคนที่เจอปัญหาเรื่องสิทธิ์และที่ดินทำกินเข้าสู่การเรียกร้องแล้วก็ติดตามข้อเสนอก็คือกลุ่ม พีมูฟ นะคะเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมหานครเป็นวันที่ 5 แล้วค่ะสำหรับการปักหลักชุมนุมของกลุ่ม พีมูฟ ชื่อเต็มๆก็คือขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะคะทวงสัญญากับรัฐบาลค่ะอยากขอให้รัฐบาลเร่งรัดเดินหน้าแก้ไขปัญหาเรื่องใหญ่ๆคือเรื่องที่ดินโดยเฉพาะกรณีเร่งด่วนที่เป็นข้อพิพาทระหว่างชุมชนกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ประเด็นที่ดินที่อยู่อาศัยค่ะโฉนดชุมชนก็นายทุนออกโฉนดทับที่ทำกิน ประเด็นอ่างเก็บน้ำทับที่ค่ะแล้วก็กรมป่าไม้ประกาศพื้นที่ทับที่ชุมชนค่ะ ต้องการให้รัฐบาล แก้ไขปัญหา ที่ตั้งคณะกรรมการไว้แล้วค่ะก็ให้เปิดประชุมค่ะเพื่อแก้ไขปัญหา
ปักหมุดรายงานเรื่องนี้โดยคุณชลธีช่างเรือนกุลนักข่าวพลเมืองจากภูเก็ตแต่วันนี้ปักหลักบริเวณพื้นที่ชุมนุมนะคะเป็นเสียงส่วนหนึ่งของชาวบ้านล่ะค่ะที่เดินทางมาชุมนุมบริเวณใกล้ๆทำเนียบรัฐบาลส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านในชุมชนที่มีคดีฟ้องร้องจากหน่วยงานรัฐและหน่วยงานท้องถิ่นทั่วประเทศไทยเลยนะคะกรณีใหญ่ๆคือเรื่องที่อยู่อาศัยพื้นที่ทำกินโดยแบ่งเป็นปัญหากรณีเร่งด่วนอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 13 เรื่องค่ะและการแก้ไขปัญหารายกรณีอื่นๆรวมแล้ว 169 เรื่องนี่ได้รัฐบาลใหม่มา 5 เดือนนะคะยังมีโจทย์มีคดีของประชาชนเป็นร้อยคดีที่ยังไม่ถูกดำเนินการซึ่งหลังจากนี้ค่ะเขาจะมีการส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมกับตัวแทนรัฐบาลเป็นชุดเป็นชุดไปวันนี้ที่เราคุยกันอยู่ก็มีการประชุมเกิดขึ้นโดยเฉพาะไปประชุมร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะมีคดีความของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ป่าพื้นที่การดูแลของกระทรวงทรัพย์อยู่ในข้อพิพาทค่ะสำหรับข้อเสนอจากที่ประชุมคือให้ปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรี 16 ตุลาคม 2566 ที่บอกให้ยึดความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วก็ให้มีการจัดทำแผนร่วมกับกระทรวงต่างๆดำเนินการแก้ปัญหาให้ประชาชนให้จบภายใน 15 วันดำเนินการแก้ไขปัญหาทุกกรณีให้แล้วเสร็จภายใน 1 ปีค่ะ
ก็มีความคาดหวังว่า กรณีปัญหาในกระทรวงทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยหรือว่าประเด็นเร่งด่วนเรื่องคดีค่ะจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนแล้วก็สามารถที่จะสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะให้นำไปปฏิบัติเพื่อ บรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้อง
หลังจากที่ เรามีตัวแทนก็พบท่าน พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณซึ่งเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ก็ได้ แนวทางทิศทางที่ดีในการแก้ปัญหาซึ่งดูแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในการแก้ปัญหาร่วมพี่น้องที่มีประเด็นอยู่ในกระทรวงทรัพย์ก็น่าจะได้มีความสุขนะครับ
ตอนนี้ปัญหาคดีความเกี่ยวกับข้อพิพาทที่ดินเนี่ยดูเหมือนจะมีความคืบหน้าแต่การผลักดันโฉนดชุมชนยังต้องตามกันอีกยาวนะคะแต่อีกเรื่องหนึ่งที่กลุ่มพีมูฟเขาตามต่อก็คือเรื่องการผลักดันการคืนสิทธิ์ให้กับกลุ่มชาติพันธุ์มาแบบพอดีเลยค่ะพอพีมูฟเข้ามาปักหลักชุมนุมครม.ก็เคาะรับหลักการร่างพรบที่เกี่ยวเนื่องกับชาติพันธุ์พอดิบพอดีวันนี้ชวนคุณผู้ชมขยายกันต่อนะคะว่าการรับหลักการของครม.รอบนี้แน่นอนเป็นก้าวสำคัญแต่จะนำไปสู่การคืนสิทธิ์ในมิติไหนบ้าง